บอสครับบอส บอสครับ บอสครับ
ขอบคุณมากนะคุณเนท ออย มาพบผมที่ห้องด้วย
ค่ะ
ไอ้แก่ นี่มึงทำอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเธอนะ
ก็กูเห็นอยู่ว่ามึงแอบดูกางเกงในเมียกูอ่ะ
ผมเปล่านะ
ฉันแค่ช่วยบอสเขาเก็บปากกาเฉยๆค่ะ
คุณไม่ต้องมาเข้าข้างมันเลยนะก็ผมเห็นอยู่ว่ามันแอบดูอ่ะ
จริงเหรอคะ ไอ้แก่โรคจิตฉันจะแจ้งเจ้าหน้าที่
ก็เอาสิ ถ้าคิดว่าจะสู้หลักฐานชิ้นนี้ได้
กูโกงเงินบริษัทนี้ได้สบายอยู่แล้ว กูทำบ่อยมึงไม่ต้องห่วง
ก็ว่ายอดเงินในบริษัทมันแปลกๆ
เรียบร้อย
อยู่ในกระเป๋ากระโปรงสินะ
ขออนุญาตค่ะ
เข้ามาสิ คุณช่วยเก็บปากกาให้ผมหน่อยสิ
ค่ะ
ไอ้แก
ผมรู้นะว่าคุณโกงเงินบริษัท แล้วหลักฐานก็อยู่ในชิ้นนี้ใช่ไหม
บอสพูดอะไรอ่ะ
แฟนของคุณอ่ะโกงเงินบริษัท
ออย นี่คุณทำจริงเหรอ
ผมขอไล่คุณออกคุณออย เงินชดเชยคงไม่ต้องนะถ้าเทียบกับหลักฐานชิ้นนี้ ถ้าคุณยังอยากจะมีอนาคตนะก็เชิญคุณออกไปดีๆเถอะครับ เชิญครับ
บอสครับเมื่อกี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือสาคุณ